ความอิจฉา คืออารมณ์ที่บั่นทอนใจเราอย่างมาก เพราะมันทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คนอื่นมี จนลืมมองความสามารถและสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเอง ในทางธรรมะ ความอิจฉาเกิดจากตัณหาที่อยากได้อยากมีเท่าคนอื่น และเมื่อไม่ได้ก็เกิดความทุกข์ วิธีที่เราจะเปลี่ยนความอิจฉาให้เป็นพลังบวก คือการทำสามขั้นตอนนี้ เปลี่ยนจากการเปรียบเทียบเป็นการชื่นชม เมื่อคุณเห็นคนอื่นสำเร็จ อย่าเพิ่งดึงตัวเองลงไปในหลุมของความอิจฉา ให้ฝึกใช้หลักมุทิตา คือความยินดีในความสำเร็จของผู้อื่น ทันทีที่ใจคิดอิจฉา ให้เปลี่ยนเป็น เยี่ยมมากที่เขาทำได้ แสดงว่าเราเองก็ทำได้เช่นกัน เปลี่ยนความโกรธเป็นข้อมูล ความอิจฉาที่จริงแล้วคือข้อมูลที่จิตใต้สำนึกบอกคุณว่า คุณต้องการความสำเร็จแบบนั้น จงใช้มันเป็นเป้าหมาย ไม่ใช่เครื่องมือทำร้ายตัวเอง วิเคราะห์ดูว่าเขาทำอะไร แล้วคุณต้องทำอะไร เปลี่ยนเป็นวิริยะ ความเพียร ให้ใช้ความปรารถนาที่จะสำเร็จนั้น เป็นเชื้อเพลิงในการลงมือทำอย่างจริงจังตามหลักวิริยะ โฟกัสไปที่กระบวนการของคุณเอง แทนที่จะจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์ของคนอื่น เมื่อคุณทำได้ ความอิจฉาจะไม่ได้ทำให้คุณทุกข์อีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นแรงผลักดันที่พาคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติและมีปัญญา ถ้าคุณอยากฝึกเปลี่ยนอารมณ์ลบให้เป็นพลังสร้างสรรค์ อย่าลืมติดตามช่องทางธรรมนำใจไว้เลยนะครับ